เออ ยาโตะ ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่แบบที่นายคิดนะ
มันจะไม่ใช่ได้ไงแคร์ถ้ามันไม่ใช่อ่ะไหนนายลองอธิบายมาดิก้า
ก็คือจริงๆแล้วแคร์ปรึกษาฉันเรื่องไอ้เปลี่ยนรูปจอมือถือไง
รูปจอมือถืออะไรของแก
ก็รูปจอมือถือนั่นแหละ ฉันเลยมาแนะนำแอปให้แคร์
ไหนไหนทำยังไง
ง่ายๆเลย แกเข้าไปที่ Google Play นะ และก็พิมพ์ค้นหา Lucky Wallpaper นี่ แล้วก็อันนี้เลยเห็นไหม เสร็จปุ๊บแกก็กดติดตั้งใช่ไหมอ่ะ พอกดติดตั้งเสร็จนะ อย่าลืมกดให้ห้าดาวตรงนี้ด้วยล่ะ อ่า พอแกกดให้ห้าดาวแล้วใช่ไหมแกก็เปิดเลย นี่ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าแอปแล้วเห็นไหมก็มีรูปมากมายเลยนะ ดูดิทีมยอดนิยมหรือว่ารูปรูปแนะนงแนะนำอนิเมะเกมอะไรเงี้ย หรือว่าแกจะเลือกแบบเป็นหมวดหมู่ก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหมอนิเมะเกมหรือว่ากีฬาบันเทิงธรรมชาติอื่นๆสัตว์รูปแบบภาพวาดโอ้โหเยอะแยะมากมายเลือกเอาเองแล้วกัน หรือว่าแกอยากได้แบบเป็นภาพแบบเคลื่อนไหวนะภาพเคลื่อนไหวก็มี วิธีดาวน์โหลดง่ายๆพอแกอยากได้รูปไหนไหมแกก็คลิกไปเลย เสร็จปุ๊บก็ใช้เป็นภาพพื้นหลัง โอ้โหแค่นี้แหละ จบ และแอปนี้ยังสามารถเอาวิดีโอใน TikTok มาตั้งหน้าจอก็ยังได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดล่ะ Lucky Wallpaper โหลดเลยเร็ว
ใช่ เรื่องแอปนี้แหละ คือกล้ามาแนะนำเรื่องแอปให้ฉันอะ
<laughs> พอได้แล้วนะก้าพอได้แล้วนะแคร์ฉันน่ะยืนแอบฟังนายสองคนคุยกันหมดแล้วเว้ยพอได้แล้วยิ่งพูดอ่ะมันยิ่งน่าอายว่ะ
เออ ก็ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ แกก็ควรรู้ความจริงได้แล้ว ฉันกับแคร์แอบคบกันมานานแล้วเว้ย ฉันรักแคร์มาก และแคร์ก็รักฉันเหมือนกัน แต่ติดที่แคร์เป็นแฟนกับนาย
อ๋อเพราะแบบนี้ใช่ไหมแคร์เธอถึงไม่ยอมแต่งงานกับฉันสักทีอ่ะ
คือ คือ คือฉันเลือกไม่ได้นี่ ก็ฉันรักนายทั้งสองคนอะ
ฮะทำไมทำไมเธอพูดเห็นแก่ตัวอย่างวะแคร์
ถึงยังไงก็ช่าง ตอนเนี้ยฉันกับแคร์เราคุยกันแล้วว่าเราจะคบกัน นายก็หลีกทางให้ฉันเถอะนะ
แคร์เธอมั่นใจได้ไหมว่าเธอจะเลิกกับฉันและไปคบกับไอ้ก้า
เออ เออ ก็ยาโตะไม่ยอมคืนดีกับฉันนี่
ก่อนที่ฉันมาที่เนี่ยก็เพื่อหวังว่าจะมาคืนดีกับเธอนี่แหละแต่ก็ได้มาเจออะไรแบบนี้ก่อนอ่ะ
เฮ้ย ยาโตะ แกทำแบบนี้ได้ไงวะ แกก็ได้ยินนะนี่ว่าฉันกับแคร์คบกันแล้ว
แคร์ฉันรักเธออยู่นะฉันจะให้เธอเลือกใหม่อีกครั้งระหว่างฉันกับไอ้ก้าเธอจะเลือกใคร
แก แคร์บอกลงไปดิว่าเธอจะเลือกฉันใช่ไหม เรารอเวลานี้มานานแล้วนี่แคร์บอกลงไปเลย
คือ คือก้า ฉันขอโทษนะ ฉันรักนายนะ แต่ฉันคบกับยาโตะมานานแล้วอะ
<laughs> ได้ยินชัดแล้วนายก้า แคร์เลือกฉันเว้ยไม่ได้เลือกแก
ทำไมแคร์ทำแบบนี้วะ ฉันไม่คิดเลยนะเว้ย ว่าว่าแคร์จะทำกับฉันได้ขนาดนี้อะ ฉันเข้าใจแล้วแคร์ ขอให้เธอมีความสุขกับมันแล้วกัน เดี๋ยว ฉันขอตัว
เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรัก ระหว่างฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าจะรักเขา มากกว่าไหม
ยาโตะ ขอบคุณนะ ที่นายยังให้โอกาสฉันน่ะ ฉันสัญญาต่อจากเนี้ย ฉันจะไม่มีใครอีกแล้ว
อืมฉันยกโทษให้เธอแคร์ แต่เธออะก็จะไม่มีฉันอีกเหมือนกัน
หมายความว่าไงอะยาโตะ
ฉันให้อภัยเธอได้นะแคร์แต่ฉันคงกลับไปรักผู้หญิงสองใจแบบเธอไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ลาก่อนเว้ยขอให้เธอโชคดีแล้วกัน
สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปตั้งสองรักถึงเขาและฉัน ฝันไปหรือเธอ
ก้า หยุดก่อน
แคร์ เธอ เธอมาหาฉันอีกทำไมอ่ะ เธอต้องการอะไรจากฉันอีก
คือเมื่อกี้อ่ะฉันแค่ลองใจนายอ่ะ จริงๆแล้วฉันเลือกนายนะ แต่นายเดินออกมาก่อนอ่ะ
จริงเหรอแคร์ เธอ เธอ เธอเลือกฉันจริงเหรอ
อืม จริงดิ เราเป็นแฟนกันนะ นายต้องอยู่กับฉันนะ
จริงเหรอเนี่ย ขอบคุณนะแคร์ขอบคุณจริงๆ ฉันไม่คิดเลยว่า เธอจะเลือกฉันน่ะ ฉันนึกว่าเธอจะไปเลือกอายาโตะแต่ฉันต้องอยู่คนเดียวจริงๆซะแล้วอ่ะ
บ้าน่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันรักนาย ฉันจะไม่เลือกนายได้ยังไงล่ะ
นั่นสินะ เธอรักฉัน แคร์รักฉัน แคร์เลยมาหาฉัน หรือว่าเพราะจริงๆเพราะอายาโตะไม่เอาเธอ เธอถึงมาหาฉัน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่นะก้า
เฮ้ย นั่นมันยาโตะนี่หว่า ยาโตะแกทำอะไรบ้าๆนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ยาโตะใจเย็น มีอะไรเล่าให้ฉันฟังดิวะ แกทำอะไรบ้าๆนะเว้ย แกอย่าโดดลงมานะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทล่าแกเป็นอะไรของแกเนี่ยแกโดดลงไปทำไม
เอ้า ก็แกจะฆ่าตัวตายนี่ ฉันรีบ ฉันก็เลยโดดเลยมาเนี่ย รู้ไหมว่ามันเจ็บนะเว้ย
<laughs> ไอ้บ้า คนอย่างฉันนี่นะเว้ยจะฆ่าตัวตายอ่ะเรื่องผู้หญิงอ่ะฉันก็เสียใจแต่ฉันไม่ฆ่าตัวตายหรอก
เอ้า แล้วฉันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย ทางขึ้นมันอยู่ตรงไหนยาโตะ
<laughs> เธอโดดลงไปทำไมมันไม่มีทางขึ้นมันมีแต่ทางลงอะดิ
นี่แกอย่าบอกนะว่าฉันอะต้องโดดจากตรงนี้ลงไปที่น้ำอะ
ก็ใช่อะดิแต่ไม่เป็นไรเห็นว่าเธอมาช่วยฉันเดี๋ยวฉันจะโดดลงไปเป็นเพื่อนเธอแล้วกัน
เดี๋ยว แกจะรีบลงมาทำไม แกไปเอาบันไดมาให้ฉันก็ได้ไหม
เออว่ะลืมไป
โธ่ไอยาโตะสรุปแล้วอ่ะฉันต้องโดดลงน้ำจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เออดิไปเร็วเอานะพร้อมนะโทล่าฉันนับหนึ่งถึงสามด้วยหนึ่งสองสามโดด
ในคืนแสงจันทร์ส่อง ระยิบตาดวงดาราแรงดวงตา นางฟ้าจ้องมองเป็น
เดี๋ยวก่อนโทล่า
อ้าวแคร์มีอะไรเหรอ
เอาตรงๆเลยนะโทล่า ฉันว่ายาโตะกำลังชอบเธออยู่
บ้าน่ะฉันกับยาโตะเป็นเพื่อนกันนะมันไม่ชอบฉันหรอก
แล้วเธอล่ะ เธอชอบยาโตะไหม
คือฉันเอ่อ
เธอไม่ต้องพูดหรอก ฉันดูออกว่าเธอชอบยาโตะ
แต่ฉันไม่เคยคิดจะแย่งยาโตะมาจากเธอนะแคร์
อืม เรื่องนั้นน่ะฉันรู้ที่ฉันเสียยาโตะไปอ่ะก็เป็นเพราะตัวฉันเอง แต่ตอนเนี้ยฉันรู้แล้วว่าฉันอ่ะรักยาโตะมาก ฉันก็เลยอยากจะมาขอโอกาสกับเธอได้ไหม
ขอโอกาสจากฉันเธอหมายความว่าไงอ่ะ
เธอช่วยอยู่ห่างๆยาโตะได้ไหม ฉันกลัวว่ายาโตะจะชอบเธออะ
เออ
นะโทล่า เห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเรานะ ฉันสัญญาว่าครั้งเนี้ยฉันจะไม่ทำผิดพลาดอีกแล้ว
อืมฉันเข้าใจแล้ว
ขอบใจเธอมากนะโทล่า ฉันไปก่อนนะ
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
อืม
มันมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด
โหเธอมาอยู่นี่นี่เองฉันไปหาเธอที่บ้านก็ไม่มีที่ทำงานก็ไม่อยู่โทรหาก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ตอบเป็นอะไรของเธอเนี่ย
เปล่าหรอกไม่มีอะไรแค่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยอยู่คนเดียวมันเหงานะเว้ยเอาฉันไปอยู่ข้างๆไหม
ยาโตะพอได้แล้วอย่าพูดอะไรแบบนี้
เอ้า ทำไมอ่ะ เออโทล่า ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยดิ
อะไรอ่ะ
เธอ ยัง คิดกับฉันเหมือนเดิมไหมอ่ะ
ไม่ยาโตะฉันไม่ได้คิดอะไรกับนายแล้วฉันเห็นนายเป็นแค่เพื่อนแล้วอะฉันว่าแคร์ยังรักนายอยู่นะทำไมนายไม่ลองให้โอกาสแคร์อะฉันไปก่อนนะโชคดีนะยาโตะ
รักคนมีเจ้าของต้องทนเก็บมันในใจ ไม่ รู้จะทำอย่างไร และชีวิตจะเดินต่อไปทางไหนดี